ก็ไม่ค่อยส่งผลกระทบเท่าไรค่ะ
ก็ไม่ส่งผลกระทบมากนะครับ แต่ก็อาจจะมีบ้างในกรณีที่ว่ามีผู้พิการอะไรในเส้นทางที่เรากำลังจะเดินทางด้วย เราอาจจะต้องมีการหลบให้
ก็มีมั่ง เราต้องจัดหาที่นั่ง ให้เขาถามเขาลงตรงไหนสะดวกตรงไหน
โดยปกติแล้วก็ไม่ส่งผลนะครับเท่าที่รู้สึกกับตัวเอง เพราะว่าทุกวันนี้เวลาเดินทางไม่ว่าจะด้วย BTS หรือว่ารถเมล์อะไรอย่างนี้ ก็เห็นผู้สูงอายุเห็นใครเนี่ยแต่ว่าเขาก็สามารถดูแลตัวเองกันได้แต่ว่าในเรื่องของมารยาทเนี่ยผมก็ลุกให้เขานั่งอะไรอย่างนี้เป็นปกติอยู่แล้ว
ผู้สูงอายุก็เคลื่อนไหวช้ากว่าคนอื่นนะคะก็คือเหมือนกับว่า ก็ยังไม่เห็นว่ามีใครมาช่วยเหมือนก็ให้สิทธิพิเศษเกี่ยวกับผู้สูงอายุเลยอะค่ะ
จริงๆแล้วในการใช้ชีวิตประจำวันของพวกเราเนี้ยถ้าเราเจอในส่วนของ พวกพิการผู้สูงอายุ จริงๆแล้วเราเองอนาคตข้างหน้าเราก็จะต้องเป็นเหมือนพวกเขา อาจจะแก่ลงอาจจะเดินไม่ได้เราก็ต้องใช้บางสิ่งบางอย่างที่เราทำให้เราสะดวกมากขึ้น
ก็เป็นสังคมสูงอายุจริงๆนะครับ นะแล้วก็ผลกระทบที่ตามมาแน่ๆนะก็คงจะมีผู้สูงอายุนะครับหรือแม้กระทั่ง มีกลุ่ม บุคคลที่ต้องการความช่วยเหลือต่างๆเพิ่มมากขึ้นนะแล้วเราก็มีเด็กๆวัยรุ่นน้อยด้วยครับดังนั้นทุกภาคส่วนในสังคมก็คงต้องปรับตัวกันเยอะแน่นอน